โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ID Master 77 ตัวร้ายของ KORNSUS นะแล้วในตอนนี้นะผมทุกคนทางบ้านก็น่าจะเห็น Ranger เหล่านี้นะก็คือ Ranger collabo ล้วนๆนะก็คือเป้าหมายของ ID นี้เนี่ยเราเนี่ยจะทำการเล่น collabo Ranger ล้วนๆทั้ง 10 ตัวเลยนะผมทุกคนแล้วในตอนนี้คือผมนี่สะสม collabo ตึงๆที่เป็นที่ทางบ้านเห็นปุ๊บก็รู้เลยว่าตัวอะไรและมีความสามารถอะไรบ้างนะผมทุกคนแล้วในตอนนี้คือมันมี Ranger collabo ใหม่เข้ามาแล้ว ID นี้เป็น ID ที่สายสะสม collabo อยู่แล้ว ผมก็ไม่พลาดที่จะทำการเปิดล่ามันนะผมทุกคนก็คือตอนนี้ ผมมีการ์ดอยู่ทั้งหมด 256 ใบนะผมทุกคนที่ผมเนี่ยสะสมมาตลอด 3 เดือนนะ ผมก็จะทำการเปิดเลยละกันนะผมทุกคนโอ้รถเข็นห่าน คือเราเนี่ยอยากได้ทางด้านตัวเลมแล้วก็เอมิเลียนะผมทุกคนก็คือ 2 ตัวเนี้ยมันเป็น Ranger ที่ผมมองว่ามันจะมา run วงการใน meta นี้นะผมทุกคนเพราะว่ามันเป็น Ranger ที่โกงมากนะเดี๋ยวเราทำการเปิดต่อเลยละกันนะผมทุกคน 230 การ์ดในลังเพลิง ผมว่าตัวดีๆต้องมาบ้างแหละแล้วยิ่งตู้มัน buff ด้วยนะผมบอกโอ้โห หวานเจี๊ยบ คือ collabo รอบนี้ผมขอแบบฟรีๆทั้งคู่เลยได้ไหม2ตัวนี้อยากใช้การ์ดฟรีเปิดอะทางบ้านอยากเกิดอะคืออยากเกิดในงบประหยัดนะผมทุกคนผมไม่อยากไปต้องไปเติมโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเกิน โอ้ทางบ้าน ใครให้สุดกว่านี้บ้างวะ แอคหน่อยละกันโอ้โห40 กว่าการ์ดได้ตัวเอก collabo มาถึง2ตัวเลยนะเดี๋ยวผมเนี่ยขอทำการใส่เพื่อประดับทีมก่อนละกันโอ้โห คือแบบมีใครให้สวยกว่านี้ไหมวะไปแคปมาหน่อยดีโคตรสุดเลยนะผมทุกคนสำหรับทางด้าน ID นี่นะผมไม่คิดเลยนะผมทุกคนว่าผมจะเปิดได้โดยที่ไม่เสียเงินเลยสักบาทนะสำหรับเดือนนี้แต่ว่าก็ต้องเสียอยู่ดีนะเพราะว่าเกียร์ของรอบนี้มันน่ารักเกินไปนะผมทุกคนเกียร์มันดีแบบเกียร์ดีดีจนต้องร้องขอชีวิตอะคือมันดีมากจริงๆนะสำหรับเกียร์ของ collabo รอบนี้โดยเฉพาะชุด maid ของเลมนะผมทุกคนมันมีค่าพลังอย่างกับเกียร์วิ่งเลยนะทางบ้านคือแบบมันโหดจริงๆนะแล้วในตอนนี้นะเดี๋ยวผมก็จะเปิดคลังเกียร์ผมให้กับทางบ้านได้ดูว่า ID นี้ถ้าผมเอาจริงเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนดูเกียร์7ดาวดีนับดูโหแบบเยอะมากนะยิ่งเกียร์โจมตีโดนแน่นอนเกียร์สถิตเวชจันทราโอ้เกียร์ช่องกลางนะผมทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าผมเติมเปิดครบ 7,000 รูบี้เนี่ยผมจะได้ของดีๆมาเสริมคลังเต็มคลังเลยนะผมทุกคนแล้วก็เกียร์ช่องสุดท้ายนะเติมเปิดอีกสัก 7,000 รูบี้ผมบอกเลยว่า ID นี้ก็น่าจะถึงขีดสูงสุดนะผมทุกคนของ collabo Ranger ทั้งหมดนะแล้วก็ในตอนนี้ผมว่ามันเนี่ยน่าจะอัพเป็น Ranger 9 ดาวได้นะด้วยความที่แบบว่า Ranger ของทีมนี้เนี่ยมันยังเลเวลไปไม่ถึง Master 99 เลยนะผมทุกคนมันยังอยู่ที่ Master 77 เองนะเราก็จะมีช่องว่างของเลเวลในการหาของอีกมากมายเลยนะ ID นี้ผมก็เดาว่าในอนาคตเนี่ยจะต้องเกิดกว่า ID เก่าแน่นอนนะผมทุกคนแล้ว ID นี้ผมก็จะไม่ทำการเล่นแสงมืดเลยแม้แต่ตัวเดียว แล้ว ID นี้ผมเองก็ยังไม่ได้เริ่มปั้นอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียวนะ แต่ว่าผมสะสมของมาหลายเดือนแล้วประมาณ 4-5 เดือนแล้วนะผมทุกคนคือกบในคงในคลังอะไรเงี้ยก็คือมีค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะ เดี๋ยว ID นี้ผมจะทำการเติมเงินเพิ่มไปอีกประมาณสัก 20,000 รูบี้นะ ผมเติมเปิดกบประมาณ 12,000 รูบี้แล้วก็เติมเปิดเกียร์อีก 7,000 รูบี้ประมาณนั้นนะผมทุกคนแล้ว ID นี้ก็จะเริ่มปั้นวันนั้นเลยนะ เพราะว่าผมเนี่ยใช้ระยะเวลาในการสะสมของมายาวนานและดู collabo แต่ละตัวดีทางบ้าน ถ้าเกิดสมมติว่า collabo พวกนี้อยู่กับเกียร์ที่ผมมีนะ มันจะไปได้สุดขนาดไหนผมไม่อยากจะนึกภาพเลยนะผมทุกคน ID นี้เป็น ID เนตรนารีหมู่ 5 ที่จะมาทำการโค่นล้ม ID เก่าได้นะผมทุกคนเพราะว่า ID นี้มันสามารถทำ Ranger 9 ดาวได้นะ แล้วอย่างบากีเนี่ยขาดของแค่นี้เองนะผมทุกคนก็จะสามารถทำ Ranger 9 ดาวได้แล้วนะ คือบอกเลย ID นี้ผมมองว่ายังไงอนาคตก็ต้องไกลมากแน่นอนนะ ต่อให้ไม่เล่นแสงมืดเลย แต่ว่า collabo พวกนี้ศักยภาพของมันเนี่ย มันเหนือมากๆเลยนะผมทุกคนคือมันเก่งกว่าแสงมืดบางตัวด้วยซ้ำไปนะด้วยความสามารถ hyper อย่างเช่นตัวใหม่อย่างเงี้ยคือแค่เรียกออกมาแล้วก็สามารถหยุด Ranger สายความว่องไวได้แล้วนะ แล้วถ้าเป็นตัวนี้เรียกออกมาปุ๊บหยุด Ranger สายไหวพริบคือแม่งโกงไปไหนตัวใหม่เนี่ยขนาดไม่ใช่แสงมืดยังโกงมากเลยนะเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่ ID ต่อไปเลยละกันนะผมทุกคน มา login ใน Android แล้วนะผมทุกคนสำหรับ ID เนตรนารีหมู่ 5 ของเรานะในตอนนี้นะผมต้องทำการเปิดกบก่อนเลยละกันคือคนจะเกิดอะอะไรมาขวางมันก็หยุดไม่อยู่แล้วนะผมทุกคนจังหวะนี้คือก่อนจะเกิดทางบ้าน โอ้โห สวยครับ สวยครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามมากนะ ขอแค่ไม่ใช่กบแดงก็เพียงพอแล้วนะผมทุกคน โอ้โห กูว่าแล้วไง สวยจัดนะผมทุกคน คือในตอนนี้ผมต้องการกบอย่างมากเลยนะ เพราะว่าทีมของเราในตอนนี้เราแป๊บหนึ่งนะผมต้องใช้กบอีกประมาณ ผมคิดก่อนประมาณ 140 ตัวได้นะผมทุกคน แต่ว่าตอนนี้เรามีอยู่แค่ 40 ตัวมันก็ไม่พอนะผมจะต้องเติมเงินเปิดกบเรื่อยๆนะผมทุกคน ถ้าได้ Ranger 9 ดาวไม่ใช่สิ ถ้าได้กบ 9 ดาวมาก็ถือว่าดีใจนะ โอเคครับ โอ้โห นั่นไงกูว่าแล้วกบแดงมาตัดเกิดตลอด เดี๋ยวเราทำการเปิดให้หมดเลยละกันนะผมทุกคน สวยครับ ก็ในตอนนี้ได้กบ8 ดาว hyper มาผมจะยังไม่ใช้นะ เพราะว่าผมจะสะสมเอาไว้นะผมทุกคนเผื่อว่าในอนาคตเนี่ย มันมีอะไรที่แบบว่าต้องใช้นะผมทุกคนกบ8ดาว hyper โอ้โห9ดาว แจ๋ว ก็กบ9ดาวนะผมทุกคนถือว่าโอเคมาก ในตอนนี้เราก็ทำการเปิดต่อเลยละกัน ขอกบมาเรื่อยๆเลย สวยครับ ค่อนข้างที่จะสวยผมมองว่ากบ8ดาว hyper ออกบ่อยมากเลยนะในตอนนี้แต่ว่าก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เดี๋ยวผมเนี่ยต้องไปทำการเติมเงินเพิ่มก่อนละกันนะผมทุกคนเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่ามันต้องสุดกว่านี้นะผมทุกคน ก็เติมไปอีก 5,000 รูบี้นะผมทุกคนให้มันสมกับที่วงการเกมเนี่ย drop ตัวให้เราง่ายมากนะด้วยงบ 40 การ์ดเท่านั้นนะ ก็บอกเลยว่าถ้าวงการเกมรักผมแบบนี้ผมก็รักวงการเกมนะผมทุกคนก็จัดไปเบาๆอีก 5,000 รูบี้แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะเติมเงินในราคาที่ถูกกว่าในเกมอย่างมากทุกแพ็คนะก็คือในตอนนี้ทางเพจ KORNSUS เนี่ยเปิดรับเติมเงินนะผมทุกคนไม่ว่าทางบ้านเนี่ยจะมีแพ็คไหนอยู่ในไอดีนะก็สามารถทักแชทมาเติมเงินกับทางเพจ KORNSUS ได้เลยนะผมทุกคนแล้วก็ยังมีแพ็คพิเศษด้วยนะก็คือแพ็คแจ้งเกิดนะผมทุกคนในราคาเพียงแค่ 2,599 บาทเนี่ยเราจะได้รูบี้ทั้งหมด 2,132 รูบี้นะ ก็บอกเลยถ้าเกิดทางบ้านไปเติมเองแพ็คนี้นะทางบ้านจะต้องเสียเงินประมาณ 4,200 บาทถึง 4,300 บาทเลยแต่ถ้าเกิดเติมเงินผ่านเพจ KORNSUS ก็คือประหยัดทันทีกว่า 1,500 บาทนะผมทุกคนก็คือจะทำให้ทางบ้านนี่เหลือตังค์ไปกินขนมอย่างเยอะเลยนะ 5,000 รูบี้เดี๋ยวเรามาเปิดให้ทางบ้านดูก่อนเลยละกันนะว่าผมได้ต้องการอะไรบ้างนะในตอนนี้คือผมต้องการที่จะ เปิดกบเนี่ยให้ได้ทั้งหมด 140 ตัวนะผมทุกคนเพื่อที่จะทำให้เรนเจอร์ของผมเนี่ย max ทั้งทีมนะบอกเลยนะผมทุกคนว่าไอ้กรมันเอาสุดอยู่แล้วนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องเกิดแล้วนะครับวงการเกมเห็นใจกรด้วยผมเนี่ยเป็นผู้สนับสนุนวงการเกม โอเค ก็กบ3สีผมถือว่าโอเคอยู่นะแค่ไม่มีกบแดง2ตัวผมก็พอใจแล้วนะผมทุกคนโอ้โหเปิดแบบชิลเลยอะรูบี้เหลือๆเลยนะผมทุกคนก็เดือนนี้นะผมไม่รู้ว่าผมจะหมดอีกเท่าไหร่นะแต่ใจผมเนี่ย คิดไว้ในใจลึกๆแล้วนะว่าน่าจะประมาณ 50,000 เหมือนเดิมนะผมทุกคนผมปกตินะผมจะเติมเกมเล่นๆเดือนละประมาณ 50,000 ถึง 100,000 บาทนะผมทุกคนถ้าเกิดเดือนไหนเนี่ยที่แบบว่ามันพีคๆจริงเนี่ยผมก็อาจจะเติมถึงแบบว่า 200,000 อะไรประมาณนี้นะผมทุกคนเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกมนี้แค่เกมเดียวโอ้โหกบ9ดาว hyper 2ตัว perfect มากเลยอะทางบ้านอันนี้เป็นเกมที่ผมพูดตรงๆนะ YouTube เนี่ยผมทำเป็นงานอดิเรกนะผมทุกคนแต่ว่าเป็นงานอดิเรกที่ผมเนี่ยรักมากๆนะเพราะว่า จะพูดว่ายังไงดีอย่างคลิปนี้เนี่ยต้นทุนเนี่ยโอ้โหถ้าตีเป็นมูลค่าเงินโอ้โห9ดาวอีกตัวครับสวยจัดอะทางบ้านคือปกติเนี่ยผมเติมเงินคลิปหนึ่งเนี่ย5 6 7 พันนะผมทุกคนแล้วรายได้จาก YouTube อะวิวผม 30,000 ตีไปเลยหลักประมาณ200ผมให้สุดๆเลยอะก็ประมาณนั้นนะผมทุกคนคือมันไม่ได้มากกว่านั้นแล้วนะแบบว่าตามวิวจริงๆนะ YouTube สามารถไปแบบไปค้นหาข้อมูลได้เลยนะผมทุกคนถ้าใจไม่รักจริงเนี่ยอย่ามาเล่นวงการนี้เลยนะผมทุกคนมันอยู่ยากมันเข้าเนื้อตลอดถ้าไม่มีความสุขจริงอย่าทำนะผมทุกคนผมเนี่ยอยากให้ทางบ้านเนี่ยทำอะไรที่มันเป็นความสุขไว้ก่อนนะผมทุกคนเพราะว่ามันจะทำได้ยาวนานนะก็บอกเลยนะผมทุกคนว่าคลิปนี้เฮ้ยกบ hyper เลี้ยวหนาดผมแบบเบิ่มๆเลยอะคือเปิดแล้วแบบได้เยอะมากๆเลยสำหรับคลิปนี้นะโอเคครับแบบ สบายใจอะ200รูบี้มาขั้นต่ำ1 ถึง 2โอ้โห9ดาวโอ้โห วงการ9ดาวที่ผมกำลังจะไป run แล้วมันเปิดได้บ่อยขนาดนี้ I love you วงการเกมได้ยินไหม you คือผมแม่งรักวงการเกมมาก วันนี้แบบว่าไอดีเนตรนารีหมู่ 5ของเราแบบเก็บเต็มจริงนะ เก็บทุกคะแนนนะผมทุกคน ไม่ว่าจะเป็นกบหรือว่า Ranger นะผมทุกคนคือไอดีนี้ฟาดเรียบเรียบร้อยชมปุ๊บกบแดงมา 2 ไม่เป็นไรนะผมทุกคนกบแดงก็ถือว่าเราเนี่ยได้ใช้งานในอนาคตนะ โอ้โหกบแดงอีกแล้วว่ะไม่ เบาหน่อยได้ไหมกบแดง ขอ hyper 9ดาวมาเลย ขอเต็มเต็มหนักๆนะผมทุกคน 9 ดาว ultra อะไรก็มาเหอะตอนนี้จังหวะนี้ ก็โอ้โห5,000 ruby เฮ้ย เงิน 5,000 กว่าบาท แล้วใช้ในระยะเวลาเพียงแค่แป๊บเดียวนะผมทุกคน คือสุดจริงนะผมทุกคนสำหรับคลิปนี้เอาให้สุดนะผมทุกคน 200 รูบี้เราก็จะไม่เหลือไว้11รูบี้พอไว้สับเกียร์อ้าว9ดาวโถหวานเจี๊ยบ ก็ผลประกอบการสำหรับ ID นี้นะครับผมทุกคน เฮ้ยผมลืมเหลือรูบี้ไว้สลับสายเกียร์ตึงเปี้ยเลยนะผมทุกคนในตอนนี้เรนเจอร์ 9 ดาวนะ ไม่ใช่นะผมกดกบ 9 ดาวเนี่ยเรามีทั้งหมด 6 ตัวนะผมทุกคน คือตอนนี้สำหรับใครที่กำลังเลือกนะระหว่างเปิดเกียร์กับเปิดกบเนี่ยแล้วมีงบประมาณ 2,000 3,000 รูบี้ผมให้ทางบ้านเนี่ยเชียร์ผมเชียร์กบใจขาดเลยนะผมทุกคนเพราะว่าเปิดเกียร์เนี่ยส่วนมากมักจะเกลือนะแต่เปิดกบนี่คือมันโหดแบบแน่นอนแล้วก็ยั่งยืนด้วยนะผมทุกคนเพราะว่ากบเนี่ยเอาไปอัพตัวไหนก็ได้นะส่วนเกียร์เนี่ยคือ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดสมมติว่าทางบ้านเปิด 3,000 รูบี้เนี่ยจะได้สักชิ้นไหมนะคือไปเปิดในกล่องการันตีก็ไม่ได้มีอะไรการันตีว่าคุณเนี่ยจะไม่เกลือนะผมทุกคนแต่เปิดกบเนี่ยมันหวานเจี๊ยบแบบเนี้ยมันเห็นกบแบบเห็นกบอะคือมันรู้เลยว่ากบเราได้ใช้แน่นอนอะไรอย่างงี้นะผมทุกคนแล้วกบ ultra เนี่ยมันออกบ่อยด้วยนะในตู้ ของแถมกบนะผมทุกคนใช้คะแนน G point เปิดนะสบายใจนะผมทุกคนในตอนนี้ก็ได้กบโอ้โห ทีละ2ตัวเงี้ยแบบ work อะคือแบบอิ่มอกอิ่มใจมากเลยนะผมทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ทางบ้านนะสำหรับใครที่แบบว่าในตอนเนี้ย คือยังไงผมก็เชียร์กบว่ะตัวใหม่แม่งก็โหดมากแนะนำให้เปิดให้ได้ตัวดีๆก่อนนะก่อนที่จะเปิดกบแล้วผมทุกคนโอ้โหได้3ตัวอย่างเงี้ย perfect มากเลยอะทางบ้านเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการของเรานะว่าเราเนี่ยได้กบ hyper มาทั้งหมดกี่ตัวนะผมขอเช็คปริมาณคลังกบ hyper ของผมก่อนเอ้ย22ตัวเวอร์แล้วเวอร์แล้วครับทางบ้านจริงเหรอกบ hyper เรามี22ตัวจริงเหรอ ผมว่าผมเปิดไปเบิ่มๆเลยนะแล้วผมไม่ได้เปิดแค่รอบเดียวด้วยนะไอดีนี้ไม่เคยใช้กบ hyper เลยแม้แต่ตัวเดียวทำไมมีแค่นี้เองวะไม่เป็นไรนะผมทุกคนมาเช็คของกบ ultra เลโอนาร์ดเราได้เพิ่มอีกประมาณ20กว่าตัวนะผมทุกคนก็เราสามารถทำ Ranger เพิ่มได้อีกแค่ประมาณตัว2ตัวเองนะสำหรับการเปิดทั้งหมด 5,000 รูบี้นะผมทุกคนแต่ประเด็นคือเราได้ทางด้านกบ9ดาวมาประมาณ 3-4 ตัวได้อยู่นะสำหรับคลิปนี้นะก็ขอบคุณทางบ้านทุกคนมากๆเลยนะผมทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะ